วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะรอทดลองเป็นนมนะครับ เป็นนมโคเป็นนมจืดนะครับ เป็นนมจืดกับเครื่องไอ้เปเป้ตัวนี้นะครับ เป็น slurpee นะครับตัวนี้ ว่านมจืด มันจะเป็น slurpee ออกมาเป็นเกล็ดสวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวมาลองดูนะครับ ให้มาเห็นภาพพร้อมๆกันนะครับ เครื่องนี้สามารถใช้งานได้ทุกน้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำอ้อย พวกชาพวกนมนะครับ น้ำสมุนไพรนะครับ น้ำผลไม้สดนะครับ น้ำแตงโมพวกนี้สามารถทำเป็นเกล็ดได้หมดเลยนะครับ เครื่องนี้นะครับ หรือว่าน้ำอ้อยสดๆเนี่ย ก็ได้นะครับ พวกประเภทผสมพวกกาแฟพวกนมพวกเนยพวกนี้นะครับ สามารถใช้กับเครื่องนี้ได้นะครับ นี่มาดูว่านมจืดเนี่ยเป็นนมโคนมจืดเนี่ยสามารถที่จะทำเป็นเกล็ดได้ดีขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวมาลองดูพร้อมๆกันนะครับ เครื่องนี้ราคาถูกๆนะครับ เป็นของดีของสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ของดี
ค่ะตอนนี้นะคะก็ปั่นเป็นเกล็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นนมนะคะ นมสดนมจืดนะคะ เป็นนมพาสเจอไรส์ เป็นนมนี่นะคะ เป็นนมจืด อันนี้สามารถปั่นได้นะคะ ปั่นเป็นเกล็ดได้ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าตอนกดออกมามันเป็นเกล็ดเนื้อมันเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวดูกันนะคะ นี่นะคะ นม เป็นนมสดนะคะ ลูกค้าสามารถเอามาปั่นเป็นสเลอปี้เกล็ดหิมะได้นะคะ ระวัง โอเค นี่นะคะ สวยงามมาก จะเป็นเนื้อฟูๆนะคะ เป็นเกล็ดแล้วก็เป็นฟูๆ เป็นเครื่องรุ่น1โถขนาด6ลิตรนะคะ สามารถปั่นน้ำนมนมสดนมเปรี้ยว พวกโยเกิร์ตนี้นะคะได้แล้วก็น้ำอ้อยน้ำมะพร้าว น้ำอัดลม เบียร์ เต้าหู้ น้ำผลไม้ต่างๆนะคะ ได้หมดนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 025432343 นะคะ หรือจะติดตามทาง Facebook Fanpage นะคะ เครื่องกดน้ำ Moncoolmart นะคะ แล้วก็เดี๋ยวปักลิงก์ Facebook ไว้ที่ ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ลูกค้า จากห้างหุ้นส่วนจำกัด Moncoolmart ค่ะ